เร็วๆเลย ไม่ดูข้างหน้าสิลูก ไปเร็ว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  ขึ้นนานขึ้นนาน อึบอึบอึบ
หมูไก่เว้น
ถอยถอย เติมน้ำมัน ไปไปไปถอย ตุนถอย สองมือสองมือ ชัดบีบี ไปไปไปถอยเร็ว ไปถอย
รถมาค่ะผมรถรถรถหัวอยู่ได้เหลือแค่เนี้ย
เอาบีบีฝากป้าไว้ ไปข้างหลังบ้านนู่น เดี๋ยว เดี๋ยวเฮ้อรถชนตาย ไม่ไม่ไม่ ไปเติมกับน้องดิ
มันหมด
มาเร็ว